TRITON สีเทาดำค่างวด 6,000 ตลอดสัญญา ไอเสมรถซิ่ง จัดมาให้อีกแล้วครับพี่น้องมาสวัสดีครับพ่อไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้จัดมาให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว นะพ่อกับ TRITON สีเทาดำครับ นะสีเทาดำหรือว่าสีเทาแลมโบแล้วแต่พี่น้องจะเอิ้น นะมาพร้อมกับล้อแม็ก SSR สวยงาม สีนี่ค้าขายลุงเลี้ยงแล้วก็หากินหมานพร้อม หากินหมาน เห็นบ่บ่สั้นไอเสียบ่ได้เอามาขายดอก เจ้าของเก่าก็หมาน ฮู้บ่หมานหยัง
หมาหยัง
หมานยึด <laughs> หยอก <laughs> เอา389,000ลดให้อีก 20,000 เหลือ 369,000 นะแดดยามมื้อแลงเวลา5 โมงแลงครับพี่น้อง นะสีสันสวยงาม นะ ดากมีหูเจาะหน่อยนึงเจ้าของเก่าน่าจะใส่แครี่บอยมา แต่ว่าพวกไลเนอร์สวย นะก็แสดงว่าไม่ได้บรรทุกของหนักครับ นะมิดอาร์คดากเดิมๆนะไอเสมมักสีนี่ ชอบแบบคนเท่าๆไอเสมก็เป็นคนเท่าๆรถก็เท่าๆ อันนี้บ่เป็นรถเป็นห้อยได้ครับอันนี้มันเป็นไอ จากโรงงานอยู่แล้ว
คืออะไรอะ
มันเป็นคือจังกาวจากโรงงาน ข้างในโคตรใหม่เลย เบาะหลัง ประตูบ่มีห้อยถอดเลย เม็ดอาร์คสวยงาม กิบกิบ เลขไม้50,000 โลกุญแจรีโมท เบิ้งดูไอ้คันนี้กระจกปรับไฟฟ้าให้พร้อม นะตัวนี้เบิ้งเกียร์ดูหา speed ออกเกียร์หา speed นะครับว่าเป็น6คัน6 speed น่าจะโตไหมกูนี่น้อยนึง นะค่างวด 6,000 ตลอดสัญญา มาเลยจ้ะ การันตีรถบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำ สีเทาหมานเงินหมานทองหมานยึดพร้อม <laughs> หยอก เครื่องเดิมๆครับ 2.5 DID Common Rail แผ่นเพจเดิมติ๊กเกอร์เดิม มาจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมู เลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมง ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ งวด 6,000 ตลอดสัญญา เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสด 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 ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น